เออร์ลิ่ง ฮาแลนด์ระบุ การขับเคี่ยวกันระหว่างตนกับคีลิยัน เอ็มบัปเป้ ยังไม่เทียบเท่ากับยุคสมัยระหว่างลิโอเนล เมสซี่กับคริสเตียโน่ โรนัลโด้ พร้อมบอกว่าที่จริงตนไม่ใช่คนที่มีนิสัยหมกมุ่นในการเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่น เออร์ลิ่ง ฮาแลนด์ดาวยิงแมนเชสเตอร์ซิตี้สโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ไม่มองว่าการดวลกันระหว่างตนกับคีลิยัน เอ็มบัปเป้ มันเป็นเหมือนยุคสมัยที่ลิโอเนล เมสซี่กับคริสเตียโน่ โรนัลโด้ขับเคี่ยวกันแต่อย่างใด ตลอดช่วงหลายปีก่อน เมสซี่กับ ronaldo โชว์ฟอร์มได้สุดยอดรวมถึงได้แชมป์หลายรายการ จนทำให้หลายคนยกให้พวกเขาเป็นคู่แข่งเบอร์หนึ่งแห่งยุค แต่ตอนนี้พวกเขามีอายุเยอะขึ้นแล้ว และในขณะเดียวกัน ฮาแลนด์กับเอ็มบัปเป้ก็โชว์ฟอร์มได้สุดยอดทั้งที่ยังมีอายุน้อย จนส่งผลให้มีการมองกันว่า พวกเขาจะก้าวขึ้นมาเป็นคู่ปรับคู่ใหม่แทนที่เมสซี่กับ ronaldo หลังโดนฟรองฟุตบอลสื่อของฝรั่งเศสถามเกี่ยวกับเรื่องที่แฟนบอลเปรียบเทียบการดวลกันระหว่างเขากับเอ็มบัปเป้ว่าเหมือนกับการดวลกันระหว่างเมสซี่กับ ronaldo แล้วนั้น ฮาแลนด์ก็ตอบว่า นั่นเป็นสิ่งที่ทุกคนคิดกัน แต่คุณต้องมองถึงเรื่องที่ว่าเมสซี่กับคริสเตียโน่เคยทำเรื่องที่ดีจนน่าเหลือเชื่อได้มากแค่ไหน และคุณต้องไม่ลืมด้วยว่า ทุกวันนี้พวกเขาก็ยังทำแบบนั้นได้อยู่ แม้ว่าจะมีอายุเยอะขึ้นก็ตาม พวกเขายังเป็นนักเตะชั้นยอด แต่ผมไม่เคยพูดเกี่ยวกับการเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับนักเตะคนอื่นเลยนะ ผมไม่ใช่พวกที่ชอบทำอะไรแบบนั้น ผมสนใจแค่เรื่องของตัวเอง ผมพยายามที่จะทำให้ตัวเองเก่งขึ้นในทุกวันเพื่อที่จะสนุกกับสิ่งที่ผมทำ และเป็นตัวเองในแบบที่ดีที่สุดก็เท่านั้น แฟนๆแมนซิตี้มีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ